ตีลุงตีตาย
ลุงตีลุงตีได้กี่ตัวครับ
เมื่อวานแกนึกว่าจะมันไม่เยอะ เจ้าของมีโชคบ่อยนะในบ้านเนี่ย
จริงเด้อบ้านเลขที่อะไรพี่
หนึ่งค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่ง
จ้า
ตัวเดียวเลย
จ้า
ตีตอนหน่วยกู้ภัยมานี่แหละจับไม่ทัน
อ๋อ ตัวนี้ที่ร่วงลงมาใช่ไหมคะ
อันนี้ตีตี
อืม
ตีตอนเย็น
อ๋อ นี่แม่นี่พ่อเขา
ว้าว อันนี้นานแล้ว ตีเมื่อกี้นี่แหละตีตอนหน่วยกู้ภัยมานี่แหละจับไม่ทัน
อ๋อ ตัวนี้ที่ร่วงลงมาใช่ไหมคะ
อันนี้ตีตี
อืม
ตีตอนเย็น
อ๋อ นี่แม่นี่พ่อเขา
พี่เก็บมาให้คืน พี่ดูเรือนแกโทรก็เลยเก็บมาให้คืน
ได้กี่ตัว
ได้กี่ตัวคุยกันลุงสมก่อนลุง
ไม่ได้ ไม่ตอนกู้ภัยจับมีใครถ่ายไหม
ปะโต๊ะที่ตีอยู่หน้าประตูไปไหนแล้วอ่ะ
ถ่ายเลยแกถ่าย ตอนตอนกู้ภัยมาจับมีใครถ่ายไหม
ปืนยืนกี่แซวกี่ทางน่าจะฆ่ามากกว่านะไม่ใช่จับหรอก
ตอนแรกเห็นว่าประมาณกี่ตัว
สองตัวค่ะโอ้ยไอไอเล็กๆสองตัว แล้วก็ไอไอผสมพันธุ์กันก็ประมาณสี่ตัว
ข้างบน
เขาอยู่ตรงไหนคะพี่
มุมนี่
หรอ
เยอะเยอะเลยอยู่นี่อยู่ซอกเนี่ย
อืม เป็นรังเขาใช่ไหม
เป็นรังเลยเนี่ย
มีที่ขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้เขาไปจับข้างบนอยู่
บ้านเนี่ยเต้า ข้างบนมันเลย
เขาไปจับข้างบนอยู่
ไม่
ตอนกีแซกอะเห็นไหมตอนกินตรำไม่โจไปมีรถเลย
ข้างบน เราไม่กบาลกบาลเต็งไหน
เออนู่นไงตอนไปห้อยลงมา
นะแต่ยืน
มันอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่ในซอกนี่แหละ
ทำนะลูกมันตกมาลูกเล็กๆแต่มันตกมาใส่รถเลย
เออ
อืม
ใครเห็นคนแรกอ่ะ
จี้ตรงนั่นเลย
นี่สมมติมันอยู่ตรงนี้
รังรังรัง
จับยุ่งอยู่
เอาเลย จับบันไดเออโอเค
ให้เข้ามา
เออปลึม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 เออ
จะให้เขารื้อพรุ่งนี้เอง ให้รื้อออกแล้วลูกมัน
อ๋อพรุ่งนี้จะรื้อเหรอคะ
ไอ้พวกเรา
เราอยู่ตามปกติของเราเนาะ
โอ้ ตื่นเช้ามาก็เออตีตีสามก็หุงข้าวแล้วจะใส่บาตรเออ
หุงข้าวใส่บาตร
มันก็อยู่ตรงนี้
มันมาอยู่ตรงไหน
ไปเข้าในซอกปูนนั่นแหละ
มันมีที่ขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้เขาไปจับข้างบนอยู่
บ้านเนี่ยก็ต้อง ข้างบนมันเอย
เขาไปจับข้างบนอยู่
ไม่
ตอนกินแซงอ่ะ
ข้าง
เห็นไหมตอนกินตรำไอ้จงไปเวียรถเลย
เราในกบาลกบาลเจงมาไหน
เออน้องไอ้ตอน
เริ่มมือนี่น้องไว้เลยน้องเป้เฮ้ย
ตาตาจับมือหน่อย
ระวังเด้อ
จับมือหน่อยเอาเลย
ยืงต้องจับยืงจนไม่ให้เข้ามา
จับบันไดด้วยเออ
ต้องเห็นยังไงอะ
เห็นมันกำลังเกี่ยวกัน แล้วก็มัน
อืม
โอ้
ก็ตกมา
กำลังผสมพันธุ์
มันกำลังเออผสมพันธุ์กัน
อืม
เออ
แล้วมันก็ตกมาจึงรู้ตัวไง
อืม
จึงรู้โอ้
ตอนแรกเห็นว่าประมาณกี่ตัว
สองตัวสะโอ้เฮ้ยไอไอเล็กๆสองตัว
ตีตีตาย
อืม
แล้วก็ไอไอผสมพันธุ์กันก็
อืม
ประมาณสี่ตัวมั้ง
โอ้
มันเกี่ยวกันลงมา
อยู่ข้างบนเนาะ
เออ
เกี่ยวกันตกบุเขียว
โอ้ เออ
มีแต่เขียวทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยเมีย
โอ
เบ็ด้เสร็จประมาณกี่ตัวตอนนี้
จ้า
ทั้งตีด้วย
ประมาณกี่ตัว
ทั้งตีด้วยทั้งอะไร
บอกเกี้ยง
โอ้ที่ที่ฉันฆ่ามัน
ด้วยอะ
เออทั้งหมด
ได้ ห้าตัว แต่ไอ้นี่อะถืออะไร
วันนี้อีกกี่ตัว
อยู่อยู่นี่ประมาณสี่ตัว
ไอ้ตัวเล็กนู่น
แม่มันตัวเล็กตัวกระติ
โอ้ตัวแม่มันได้ใหญ่จนเลย
อยู่ในนี้อีก
เขาบอกว่า
แล้วตอนนี้หมดยังคะ
ลงมาเลย
มีบันไดไหมนี่
คะ
มีบันไดไหม
บันไดบันไดป้า
เก้าอี้
เป็นครูตัวเนี้ย
งูอะไรงู
มันก็ไปทำงานคืนมันเป็นครูตัวเนี้ยไม่เรียกหาใครเลย ตีคนเดียวเลยว่าเอ๊ะไม่เคยมีงูไงงูน่ะ มันตกใจ
สรุป
ตกใจแต่ใจแข็ง
สรุปตีตายไปกี่ตัวคะเนี่ย
ที่ที่ฉันตีมันน่ะ
ใช่
ห้าตัวค่ะ
ตีห้าตัวแล้วก็หนีไปได้อีกจำนวนหนึ่งเนาะ
หนีไปได้สามตัว
อืม
แต่ฉันว่ามันอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ไอเราก็
มีลูกมีอะไรเต็ม
แล้วมันก็มาตรงนี้ เมื่อวานฉันตีได้มันมาทางนี้ ฉันมาทางนี้ฉันตีเลย ตายตัวหนึ่งโอ้นี่ไปเริ่มหนูเตรฉันก็ตีแต่ตรงนี้ฉันก็ตีโอ้ยลูกเป็นมัดอัดต้มโนเตรเอ๊ะนี่เอาเอาเอาเสีย
ไหนแม่ยาย
ค่ะนี่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็มาตรงนี้
อืม
เมื่อวานฉันตีได้มันมาทางนี้
โอ้
ฉันมาทางนี้ฉันตีเลยตายตัวหนึ่งโอ้นี่ไปเริ่มโนเตรฉันก็ตี
อืม
ยังอยู่สูง
อยู่ในซอกนี่ใช่ไหมคะ
อืม เอาไปแล้ว
พวกเราพวกเราไม่มีสิทธิ์อยู่เลย
เรียนบ่
มีสิทธิ์หมกราเราเลี้ยงมีสิทธิ์
เออ ช่องอะไรน้องบอกจะได้ไปดู ช่องอะไรคะนี่
บอกด้วยเด้อค่ะทำอะไร
ตะโนดมาให้ซื้อ
เลยบ้านเลยแหละ
มันมันลงไม่ได้หรอก
อันนี้อีกสามสี่ตัว
รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ
เวียเวียเวียรถ
ตายไปแล้วสี่ตัว
รถใจรถประมาณอันนี้แหละเนี่ยประมาณ.